เข้าสวนยามแลงอีกแล้ว ยามแลงเข้าสวน สิมาถางหญ้าปลูกผัก ย่างมาพ้อมะนาว ทูนเกล้า ป๊าด แซงนี่ตั้งว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ สิอ่อนบ่ สะออนบ่ ป๊าด คิดถู คิดถูบักโมบักแตง เบิ่งแหน่ โอ้ย สะออนแซงนี่ มะนาว สี่ห้าหก หกหน่วยต่อแซง มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่ แต่ยังไม่แก่ โอ้ย ตาสะออนคัก ทูนเกล้าไร้เมล็ด เบิ่งแหน่ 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 มันก็ดีต่อใจตั่ว ปลูกแล้วเห็นผลิตผล ผลิตผลของตัวเอง มันก็โอเค แก้วขมิ้น ออกดอก ต้นที่สองแก้วขมิ้น ออนซอนบักนาวมัน มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อันนี้ อันนี้ดูใบไหม ต้นนี้มีแต่ใบ ต้นนี้มีแต่ใบ เออ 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 บักทันเกาะ อันนี้อิหยังนี่ พุทรานม พุทรานม ต้นนี้เบิ่งกันนะ โอ้ย เด็กๆ เด็กๆนอนอยู่น่ะ สวนแม่หนูพ่อจิม จะมีบักนาว ทูนเกล้าอยู่ในสวน น้อยน้อย ต้นนี้ก็ดกอยู่ เออ ว่าแล้วต้นนี้ดก เนี่ย ต้นนี้ดกดก มีทุกกิ่ง อืม เพิ่งจะสังเกต ใบมันหน่อย ใบมันหน่อย แต่หน่วยหลายกว่าซุต้น แฮะ เพิ่งจะสังเกต